สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมเรือมังกรแพนด้านะของค่าย FC นะคะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเพื่อนๆตารางการจ่ายมีเหมือนเดิมเลยนะหัวสิงโตเป็น scatter นะปรากฏ4อันก็จะเข้าฟรีให้เราวันนี้เรามีทุนมาที่80,000 บาทเริ่มต้นที่ bet 200นะเราก็ลุย เสียงมันตีกันวะเพื่อน จำไม่ได้นะว่า free spin มันมีรูปมีลักษณะเป็นแบบไหน เดี๋ยวลองหาให้ดูนะว่า free spin เป็นยังไง แพนด้าเกือบมาเต็มแถบเมื่อกี้ อ่ะ ขออนุญาตรี ขออนุญาตรีนะคะ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วลุย ขอ900เลยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ วาย เฮ้ย4,500เลยเหรอ ดีค่ะ 6,120 มาแบบงงๆมาอีกแล้ว จริง scatter ยังไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่านี้จะหาให้ดูได้ไหมนะแต่จะพยายาม วายต่อระยาว แม่ วายไม่มาต่อ ขออนุญาตรี สุดท้ายของเรานะคะ มา เป็น300ไปเลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โห แบบไอตัวแพงมันไม่จ่ายเลยว่ะเพื่อน จ่ายแต่ตัวอีหยังก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเมื่อกี้ แบบ เมื่อกี้มังกรมา2 540ไป ยังไม่เห็นแตกไอ้หมีเลยวะ น้อยมากเลยไอ้หมี แตกอะไรเลย 2,700 600ไป เห็นป่ะมันมา2อัน น่ะ2อัน อ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันนะเพื่อนไว้วันหลังนะจะมาหา scatter ให้ดูนะคะสำหรับเกมนี้นะไอหมีแพนด้าพายเรือ ก็วันนี้ก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ